สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม Minecraft กันอย่างนั้นใน EP 2 เนื่องจาก EP แรกเราโดน creeper ระเบิดไปก็เลยต้องมาเปิดเซิร์ฟใหม่ ก็โหมด hard เหมือนเดิมครับในคอนเทนต์ จบซีซั่น Minecraft ให้ได้ใน 10 กว่า EP แล้วกันนะวันนี้ก็อยู่กับผมครับ Bucket WK อยู่ผมนายนะครับ อยู่ในรายการ Bucket WK ครับเนื่องจากเราเปลี่ยนชื่อช่องเป็น Bucket WK แล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาเล่น Minecraft กันเลยดีกว่าครับ ในนี้ผมได้สร้างบ้านไปแล้ว เดี๋ยว เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า อันนี้ครับเราก็ได้ อันนี้ก็คือในบ้านของเราละ อันนี้ผมสร้างใหม่ อันนี้ผม ได้ <laughs> ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนี่ย อันนี้คือสร้างบ้านไปละ มีหีบ มีของ มีของกินมีไม่ใส่อะไร มีอะไร โอ้โห มีครบทุกอย่าง มีลงมีโล่นะครับ มีหมด จริงๆผมเอาโล่มาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกบ้านนะครับ มีพบเพลิงอะไรครบหมดแล้วครับ นี่คือ บ้านพร้อมอยู่มาก นี่คือใช้เวลาสร้างบ้านอยู่อัน หา 2-3 ชั่วโมงนี้ไม่ใช่อะไรนะ หาของ อันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำฟาร์มกันเลยดีกว่า เนื่องจากว่าทรัพยากรเรายังรู้สึกว่าขาดแคลนไป เราจะกินล่าแต่หมูไม่ได้ล่าแต่อะไรไม่ได้ต้อง ทำฟาร์มด้วย นี่มาปุ๊บของครับ ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวนี้แม่ค้าแม่งสะดวกสบายนะ อึ๊บอึ๊บจำได้เรามีขันอยู่เราครับขันไปแล้วของผมค่อนข้างน้อยนะจริงไหม ผมฟาร์มก็จริงนะแต่ผมฟาร์มไปสร้างบ้านอะ ผมสร้างบ้านเสร็จผมก็อัดเลย เริ่มมืดแล้วเราไปนอนก่อนไหม เราอันนี้ผมใส่ชุดก่อนหนังนะครับ เพราะว่าเนื่องจากต้องเก็บเหล็กไว้ <laughs> เก็บเหล็กไว้ทำของ เก็บเหล็กไว้ทำไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เนี่ยโคมไฟนะครับเพราะ <laughs> ผมว่ามันดูโอเคว่ะที่เราจะปักท็อตใช่ปะ นี่เดี๋ยวเราจะมานอนกันดีกว่า มาดูแบบ บ้านดูดีมาก มีลงมีรั้วกั้นประตูอัตโนมัติแล้วก็มีพบเพลิงอีกโอ้โห ดูครับแบบเปิดใหม่มีทะเลสาบด้วยโอ้โหต้องชวนไอเวฟมาเล่นแล้วแหละงานเนี้ย ก็ตามระเบียบไปนะครับ ก็เก็บกินนี่ กินปลาก่อน อันนี้ผมลงไปตีนะผมไม่ได้ตกผมลงไปตีปลามาได้ โอ้โหปลาเพิ่มน้อยจังเดี๋ยวเรานอนกันเลยดีกว่าเรื่องบ้านมาเป็นเวลายาวนาน อะไรอะ อ๋อตี เราทำฟาร์มตรงไหนดี เอาเป็นแถวๆนี้เนาะ เฮ้ยเอาเป็น ตรงนี้ดีกว่า ใกล้แม่น้ำดี เราขุดเลย โอ้เสียเวลาขุด เราขุดสักประมาณ อันนี้ก็พอมั้ง เราทำฟาร์มไม่ใหญ่มากฟาร์มเริ่มต้น อึ๊บ เทน้ำใส่ไปปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตักทำสบายมากเอาเลยดีแล้วที่ทำฟาร์มตรงเนี้ย อึ๊บ อึ๊บ ต่อไปก็ลงมือ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ เราไถนาเลย บ้าใครบอกว่าเกม Minecraft ไม่มีประโยชน์นี่ไงทำฟาร์มไถนา สร้างบ้านครับสร้างสรรค์อันนี้เราก็เดี๋ยวเก็บพวกนี้ไปเรื่อยๆ ต้องหาเมล็ดข้าวนะครับ ก็แถวนี้มันผมพยายามหาแล้วไม่มีหมู่บ้าน NPC นะผมก็จะไปสิ่งแถวนั้นแหละ
ได้ประมาณ6อันละ เรารีบไปเอาให้เยอะที่สุดเลยเมล็ดข้าวแล้วเราจะทำยาวเลย โหตอนนี้ยากเยอะมากผมว่าผมไม่เคยหาเลยจริงไหม หาไว้นะครับ อันนี้แน่นะเราอย่าเพิ่งไปไฟมันตอนนี้คือเราไฟไหวแต่อย่าเพิ่งไปไฟ อันนี้เราก็ได้มา19อันละเอาสัก20อันก่อนแล้วเอามาได้20อันละเราไปปลูกเลย อันนี้เราก็โอ้ยังขาดอีกเลย นี่เราขาดประมาณ1 2 6หลายอันอยู่นะเราต้องทำให้สำเร็จครับ EP นี้ เขาไล่ตัดได้ครับ ไม่มีอะไรทำก็หาง่ายเดียวในวันนี้ หาไม่เข้า นี่ก็ได้5
ปักไปก่อน นะครับชีวิตจริงทำฟาร์มเหนื่อยมากเลย <laughs> ชีวิตในเกมเรายังทำเหนื่อยเลยใช่ปะชีวิตจริงไม่เหนื่อยวันนี้ผมเคยทำ มันเป็นประสบการณ์ชีวิตเลยที่ดีมากการทำฟาร์มอะ อยากผมไปลองทำแถวต่างจังหวัดอะผมได้ไปเข้าค่ายมาได้ลองทำฟาร์มโอ้โหแม่งเหนื่อยมาก อุ๊บวางดีตรงนี้ เรียบร้อย แล้วขุดไปก่อนนะ ผมจะวางดินตรงนี้ก่อน อันนี้ก็น่าจะกันซอมบี้ได้พอประมาณนึงละ อันนี้เดี๋ยว อีกสักอันไหม อันนี้อีกสักอันไหม เพราะเดี๋ยวเราต้องมาขุดตรงนี้อีก ขุดเลยดีกว่าเสียเวลา รู้สึกเสียง creeper อะแล้วแบบแม่งเราเองอะ ขุดไปเลยครับขุดไปเราเลยเดี๋ยวมันจะตีน้ำเข้าอย่างเงี้ย นี่เดี๋ยวเราจะเป็นฟาร์มไผ่ สักประมาณตรงนี้ ฟาร์มไผ่ นี่เดี๋ยวเอาเป็นทางเข้า ฟาร์มไผ่แล้วก็วางไปเลย ตรงนี้ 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 ตรงนี้มันวางไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราเอา อันนี้เป็นข้าวด้วยกัน โอ้วันนี้มันขึ้นไวมาก ได้ยังนะโอ้โหได้แล้ว ได้ไวมากเลยนะสำหรับที่ผมว่าอันนึงขนน้ำมา ตัก แม่น้ำอยู่ใกล้มันดีอย่างนี้ได้เอง อ่ะแล้วก็ขุดตรงนี้ ตรงนี้ เรื่อยไปเรื่อยๆปึ๊บ ประมาณนี้พอ แล้วก็เอาเป็นความข้าวหมดเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องเทน้ำก่อน แล้วก็ขุด ตึ๊ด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  ตึ๊ด เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือ โอ้ความเราใหญ่อยู่แล้วเนี่ย ว่าไปนั่น ไม่ใช่เล่นๆนะ แม่น้ำ อย่าเผลอกระโดดเลยกันนะครับนี้ ก็ถ้ากระโดดก็งานเข้าแหละ เดี๋ยวเราไผ่ขึ้นเต็มแล้วเดี๋ยวเอามาวาง งั้นเดี๋ยวเราต้องการนี่มีอันรั้วอีกสักชุดหนึ่งเนาะ เอารั้วอีกสักชุดหนึ่งแล้วก็ทางเข้าอันนี้ขุดทิ้งด้วย สวยมากบอกเลย นี่คือฟาร์มเริ่มต้นที่ดูดีมากครับ นี่ว่า EP นี้ทำฟาร์ม อ๋อคนโทรมา เสียลมเลยอ่ะคือกำลังเล่นอยู่คนโทรมาโอ้โหทำไมต้องโทรมาตอนเวลานี้ด้วย นะครับเราชิวๆอยู่แล้ว มาสองปุ๊บกิน เราต้องรีบกินนะครับเพราะผมเห็นเลือดผมเอ้ยความหิวผมมันน้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ขับอันนี้ไปอีกอันหนึ่ง มาอีกอันแล้วก็โอ้โหนะครับเวอร์ชันนี้มันสะดวกสบาย เฮ้ยเอาคำนี้มาอีกเยอะๆเลยดีกว่า ประมาณตึกตึกตึก ก็ประมาณสักเท่านี้ก็พอนะครับก็เดี๋ยวเราไป วางความเราต่อเลย เราตรงนี้วางนี้ตรงนี้วางตรงนี้ กินข้าวไปไหนล่ะ อ่ะข้าวมาไหม โอ้ตอนนี้ทุกอย่างคือจำเป็นไปหมดนะครับ เราต้องขุดตรงนี้ออก วางตรงนี้แล้วก็อันนี้วางตรงนี้ อึ๊บ รู้สึกดีขึ้นมาหน่อย อันนี้เดี๋ยวเราทำเหมือนกันนะ ก็อันนี้วางตรงนี้ประมาณนี้ ก็น่าจะโอเคละอันนี้ให้มันดูดีหน่อย นี่ก็โอ้โหฟาร์มเรานี่ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมกระเทียมดองในขนาดนี้ ก็เสร็จไปแล้วครับกับการ ทำฟาร์ม ของเราก็อยากให้เต็มให้เต็มอ่ะเดี๋ยว จบคลิปไปเลยว่ะ ก็ สวยงามมากครับนี่ก็ขอกลับลากันเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวมาเจอกัน EP หน้าครับ EP หน้าเดี๋ยวเราไปลงเหมืองกัน ก็ EP นี้กับฟาร์มแสนสุขเราได้จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเราด้วยครับวันนี้ก็ขอกลับลากันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ